ายน ซ้ายมือมาลัยทองศักดิ์เทวัญขวามือชินราชพรัญชัย พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ที่เวทีลุมพินี นี่คือการพบกันของมวยดาวโรจน์กับกางเกงสีฟ้าคนนี้กับชินราชพรัญชัย พบกับแชมป์อีซูซุคนล่าสุดมาลัยทองศักดิ์เทวัญ ชินราชอายุสิบแปดปีนะครับมวยทุ่งสงนครศรีธรรมราช มาลัยทองนั้นมวยวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ ศึกครั้งนี้จัดโดยคุณวิรัตคนทางขวาครับวชิระรัตนวงศ์เจเชนจาตุ สามคู่หูคู่หาของวงการมวยนะครับ ยกที่หนึ่งและสองรวมกัน มวยซ้ายนะครับมาลัยทองกางเกงสีชมพูนะครับแชมป์อีซูซุคนล่าสุดได้รถอีซูซุได้ทองโอ้ได้สารพัดครับ เป็นมวยที่ท่าทรหดเหลือเฟือกวาดข้างล่างทีหนึ่ง ขึ้นมาท่านผู้ชมเห็นชื่อชั้นกระดูกของมาลัยทองดีกว่าครับ ให้เป็นเสมอมาลัยทอง นี่คุณเทวันขวัญพนาครับอดีตนักร้องลูกทุ่งลูกพี่ของกางเกงสีชมพูครับ ท่านผู้ชมจับตากางเกงสีฟ้าให้ดีนะครับชินราชพรัญชัยเกจิบอกว่าแหมโง่เฮงดีลักษณะมวยดี และที่มาก็ดีด้วยครับมวยทุ่งสงนครศรีธรรมราชนี่แหมถิ่นยอดมวยครับฮิปปี้สิงห์มณีนี่อยู่ที่นั่นเลยครับ หลายคนบอกว่าจะเป็นมวยเงินแสนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ กวาดข้างล่างเหน็บเข่าสูงกว่านะครับชินราชหนึ่งร้อยหกสิบหก มาลัยทองนั้นหนึ่งร้อยหกสิบสอง แต่ว่าชินราชอายุน้อยกว่าสามปีสิบแปดกับยี่สิบเอ็ด ดูลักษณะมวยให้ดีครับ วางแข้งไม่เข้า กาดสูงเลยครับมาลัยทอง ชินราชขยับโอ้ยโดนแข้งซ้ายเต็มชายโครงเลยครับ ขยับขยับเข้าหา ถีบยันเอาไว้เล่นข้างเชือกครับวางแข้งเตะขวาต่อยขวาไม่เข้า แม่ชินราชนี่ท่าทางจะโตอีกเยอะครับโยนฟันยางทิ้งแล้วครับไม่เอาแล้วเกะกะเหลือเกินหายใจลำบาก จะคว้าครับถูกยันเอาไว้ ยาวกว่าครับจะคว้าคอตีเข่า เอาละครับรวบเนบ เนบยังไม่ได้หมดยกที่สอง สูงใหญ่กว่านะครับชินราช ดูภาพช้าครับ ดูแข้งซ้ายครับแวบเข้าไปแล้วแหวกชายโครงเข้าไป แล้วลูกนี้จะคว้าคอครับโดนยันครับดูครับแม่ถีบคาเลยครับไม่ให้คว้าครับ นี่โกเด้ครับพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ลูกพี่ของ ชินราช ในทางลำไซสิทธิบุญเลิศก็มาสอนมาลัยทอง บอกให้เย็บหลอก หมดยกที่สองครับมาลัยทองชื่อชั้นกระดูกดีกว่ายกที่สามชมกันต่อ เราคงจะได้ดูชินราชบ่อยๆนะครับถ้าหากว่าเขาชนะไฟนี้ ชมกันต่อครับกางเกง สีชมพูครับคนขวาได้เปรียบสิบเก้า วางแข้งซ้ายชินราชขวาแหมจับลำบากครับอ้าวครับ ยิงหมัดอีกครับชินราชเกินน้ำลายครับเดินลำบากเหมือนกันขวาได้ไหมอ้าวแล้วครับโยนก็เชือกแล้วเตะ ชินราชกางเกงฟ้านี่ดาราผู้หญิงคนโปรดที่ชอบสี่เหลี่ยมครับส่วน มาลัยทองนั้นชอบวาสนาพูนผลแหมคู่นี้นี่สิบเก้าแยกกันรองครับพูดถึงความสวยทั้งสี่เหลี่ยมกับวาสนาวางแข้งสองดอกเดินแล้วครับ สี่เหลี่ยมตอนนี้ก็ศิลามานีกำลังฮิต วาสนาพูนผลก็หนาวน้ำตาช่องสามโน่น ขยับหลอก มาวางแข้งจากปลายเท้า เดินลำบากเหมือนกันครับยกบังเรื่อยเลยครับ กิมอยู่เลิกชัยครับ สอนอยู่ค่ายสอเพลินจิตแต่วันนี้มาเชียร์ชินราชครับ กิมอยู่นี่แม่สอนมวยเก่งมาเยอะครับเป็นเทรนเนอร์มวยไทยยอดเยี่ยมมาแล้วของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย วางซ้าย วางขวาคืนซ้าย วางไม่เข้าไม่เข้าครับมวยคนนี้นี่เกิดวันเดียวเดือนเดียวกันครับแต่ว่าคนละปีครับ แทงเด้งคืนมา กางเกงฟ้านี่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้ากางเกงชมพูสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหก กรรมการแยกครับ พันโทสุภชัยวิเชียรวงศ์ ชินราชเดินครับเอาครับเป็นมวยซ้ายบ้างแล้วครับวางซ้าย กาได้สองทางครับชินราชซ้าย สลับแล้วครับ เป็นมวยขวามาแล้วคราวนี้เป็นมวยซ้ายบ้างอ้าวแล้วครับวางซ้ายเอ๊ะชักเข้าแก๊ปครับ เข้าล็อกอ้าวแล้วครับโดนเตะแล้วขาแล้วถีบอีก ซ้ายอ้าวครับคืนขวาอืใช้ได้ครับมวยออกสองทางอย่างนี้นี่ พอคู่ต่อสู้บังขวาได้ก็เอาซ้ายบ้าง แหนบ แม่แต่จับลำบากครับ มาลัยทองแกสอดใต้ปีกนี่ทำให้ชินราชจับลำบาก กระดูกดีครับมาลัยทองนี่ ชินราชจะทำยังไงโดนเหน็บอีกแล้วเป็นการแยกออกมา เดินครับอาศัยความใหญ่บทครับ โดนคืนไม่โดนอีก เดินเข้าไป อ้าวแล้วครับ ลำบากเหมือนกันครับแทงไม่เข้าครับเอาครับเด้งได้แล้วเอาได้สองดอกคืนมาเหมือนกันแทง ไม่โดนแม่ ค่อนข้างจะพลวันกันเล็กน้อยยิงหมัด เหน็บมาดูครับ โอ้โหกระดูกดีครับ มาลัยทองนี่หมดยกที่สาม หมดยกที่สามนี่เป็นเจ็ดสี่เลยครับ แม่แฟนดูแล้วชินราชเข้าลำบากจับลำบากครับ เป็นรองครับเจ็ดสี่ ใจดีครับหัวใจใช้ได้ดูครับแม่เจอลูกบิดลูกนี้ครับอืถ้าเขาแทงตามเลยยุ่งเลยครับลูกนี้ยกห้าชิงดำนี่เลิกกันไปเลย ยังโชคดีเขาแทงตามไม่ถึงคุณกิมอยู่ครับมาสอนชินราชพลันชัย เตะแทงเตะแทงสั่งเลยครับ ดันก็เชือกแล้วค่อยโยนเตะเลยครับ บอกให้ดันก็เชือกแล้วโยนแข้งใส่เข้าไปเลย ยกที่สี่ครับกิมอยู่ครับ เทรนเนอร์ใหญ่ของค่ายสอพลจิตมาสอนว่าให้ดันเข้าเชือกแล้วค่อยเตะ กางเกงสีชมพูตัวเตี้ยครับได้เปรียบเจ็ดสี่ครับชินราชเดินแต่ว่ายังไม่เป็นชิ้นเป็นอัน แทงเอาครับแทง ไม่จับแล้วครับใช้ดันแล้วแทงเอาครับวางแข้ง ดัน ชินราชแยบ ดันเอาไว้ดันได้ไหมดันแทงเอาครับใกล้เกินไปไม่ดีครับต้องดันให้อยู่ในระยะเข่าระยะแข้งพอดีพอดีถึงจะมัน ยิงมาเอาลูดออกมาแทงวางแข้ง เอาแล้วครับแทง เด้งโอ้ยเกือบไปแล้วครับ กระดูกดีจริงๆครับมาลัยทองเนี่ย เดินครับแทงโอ้โหเข้าเชือกแล้วแทงครับ รับใต้ปีกโกเดะสอนแล้วครับโกเดะ ล็อกได้ไม่ได้เอาแล้วครับแทงยกบังเอาไว้ ตั้งใจครับแหมแต่ว่าเป็นมวยกระดูกอ่อนกับเขาหน่อย เอาครับหมุนได้ไหมหมุนได้ไหมแทงวางแข้ง แหมวิ่งเลยครับเดินเร็วแทง วางแข้งเร็วขึ้นครับคราวนี้ โอ้ยยิงหมัดลูกนี้แทนที่จะเตะต่อยหน้าหงายไปเลยครับ ล็อกคอแนบ แหมมาลัยทองนี่แกชกยากนะครับเห็นอย่างนี้ แลกเข่ากัน แหมยัง จับท่าไม่เสร็จครับ มาลัยทองเนี่ยแกยุกยิกยุกยิกทำให้หลักลำบากเหมือนกันอ้าวแล้วครับเด้งทีหนึ่งพลิกโอ้โหดอกนี้งาม แทงซ้ายแล้วเตะขวาตามเข้าตาดีเหลือเกินเอาครับแทงแทงโก่งตัวแทง วางซ้าย แหมเนื้อกว่าครับแทงเอาครับโอ้ยจะฟันศอก ขาดัน ดันยังไม่ถนัดครับผลักออกไปแทง แม่มาลัยทองแกก็พลิกไปหมุนมาแทงอื้อหือมีกระตุกกระชากด้วยครับ โดนไม่โดนโดนไม่โดนเอาครับวางแทงหน้าไว้โดนไม่โดนโดนไม่โดน ยังไม่ได้ครับเนบไปเรื่อยแทงโอ้โห ชินราชแกแทงแรงกว่าครับ ขาแกใหญ่ครับยาวกว่าใหญ่กว่าแทงได้หนักกว่า แม่แต่ว่ามาลัยทองแกก็หมุนวนจุกจิกไปเรื่อยดูครับหักโอ้ยลูกนี้หักสวยครับ ยกที่สี่แล้วครับยกนี้ ดันออกไปไหมดันไหมแทงดันแล้วแทงนี่แรง จับแทงไม่ได้ครับดันดีกว่าครับสำหรับชินราชเนี่ยเพราะยาวกว่า อ้าวแล้วครับพยายามจะโยกเขาแต่ว่าเล็กกว่าครับมาลัยทอง ขยับขยับดันออกไปยิงหมัดโอ้ ครับ อือ ลูกนี้ ดูแล้วยกนี้อาการของอือหมดยกที่สี่ครับอาการของมาลัยทองเหนื่อยครับ เล็กกว่าครับพอปล้ำพอโลนานๆเขาแล้วเราเป็นรอง ดูครับแทงไม่เจ็บครับนี่ครับกระตุกแรงกว่าแล้วมีกระตุกกระชากแล้วลูกนี้สิครับที่มันหมดสภาพนักศึกษา แล้วดูลูกนี้ครับเหน็บหนึ่งทีเบาๆสองทีพอใช้ได้แต่ว่าโดนกระชากลูกนี้ไอ้ที่ได้เข้ามาหายไปเลยครับ ว่ากระตุกได้รุนแรงเหลือเกินครับ มาแล้วครับ จังหวะฝีมือแบเบอร์แบเบอร์ให้ป้องให้ดีหมดยกที่สี่ครับชินราชจากเป็นรองเจ็ดสี่กลายเป็นได้เปรียบสองหนึ่งเพราะว่าแรงดีกว่าอนาคตดีกว่าคะแนนยังคู่คี่กันนะครับเพียงแต่ว่าอนาคตดีกว่าตรงที่ว่ายกสี่นั้นโชว์ให้เห็นว่าแรงดีกว่า ยกสุดท้ายครับ มายกสี่แพ้นะครับทางฝั่งของมาลัยทองต้องเดินแล้วครับ ตั้งกำแพงครับ ดัน ดันวางแข้ง วางแข้งคืนแข้ง เอาละครับทำท่าจะมาเหมือนกัน แทงแม่ยาวใหญ่เหลือเกินครับดูดูแล้วยิ่งชกยิ่งใหญ่ครับโอ้โหเตะหน้าอก ชินราชเฉยเฉยอยู่แทง วางแข้ง วางแม่ มีทั้งซ้ายและขวาครับได้สองข้างเลยนะครับแทง พยายามจะวางเหมือนกันโดนไหมโดนไหมโอ้ย กดเอาไว้วางแข้งยกบาง แม่มีออกข้างนะครับ เอาครับแทงสู้ วางแข้งพยายามจะวางแข้งแหมใช้แรงเยอะเหมือนกันครับ มาลัยทองดันเอาไว้โดนแทง แทงยกบังเล็กกว่าครับปะทะกันบ้างๆแล้วเหี่ยวครับวางแข้ง เตะก็ได้นะครับแต่ว่าตัวเล็กนะครับหนักก็เลยกลายเป็นเบาโอ้โหโดนโต้เลยครับ ชินราชเดินอีกแล้วครับ แทงแม่แค่ยกจิ้มก็หนักซะแล้ว ตัวใหญ่กว่าครับ จิ้มท้อง พยายามเหมือนกันนะครับมาลัยทองดันวางแข้งปลายเท้าไม่ได้แต้มครับแบบนี้ ขยับหลอก เป็นมวยอาการไม่รุ่งริ่งครับชินราชโดนก็เฉยๆนิ่งครับจิ้มหมัดแทงแม่มีลูกชุดโชว์ด้วยครับ หัวใจใช้ได้โดน <laughs> ซ้ายไปทีหนึ่งนะครับ หลบได้แทง ใหญ่กว่าครับโดนยกไปปักหน้าอกวางไว้ที่หน้าอกหน้าท้องนี่ มันทำให้คู่ต่อสู้รู้สึกว่าหนักเพราะคู่ต่อสู้ตัวเล็กครับ เสียงปี่กลองเชิดครับดูครับนี่ก็โอ้โหแทงลูกนี้แทบเลิกเลยครับ ยกจิ้มเฉยๆครับความใหญ่กว่านะครับได้เปรียบดูครับโอ้รอง เท่าๆกันนี่ไม่แน่เหมือนกัน จิ้มท้อง จิ้มท้องก็เฉยๆครับถอยไม่ถึงไม่เข้าครับ แยบ ใกล้จะหมดยกแล้วครับเสียงปี่กลองเชิดแล้ว ชินราชไม่ทำซะแล้วครับ น่าชูกำปั้นด้วยความมั่นใจ เราคงได้ดูเขาอีกนะครับบ่อยๆเพราะว่ามวยคนนี้นี่หลายคนบอกว่านะครับว่าปีสามแปดนี่จะเป็นปีของเขาเลยครับชินราชพรัญชัยอายุเพิ่งสิบแปดปีเท่านั้นหัวใจใช้ได้ยังโตอีกเยอะด้วยครับ ชนะคะแนนครับได้สี่นะครับชัดเจนห้าก็สบายๆ